หนังเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของชายแก่คนหนึ่งครับที่เพิ่งสูญเสียลูกชายไปจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเขาก็ตัดสินใจเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะสุดท้าย ที่จะมีชีวิตรอดอยู่ได้เพียงอีกแค่ หก เดือนเท่านั้น เขาเนี่ยได้หาคนมาดูแลครับ แล้วก็ได้พบกับหญิงสาววัยรุ่นที่น่ารักคนหนึ่งเขาได้แอบมองความงามของเธออย่างเงียบๆจนเกิดความรู้สึกแปลกประหลาดขึ้น และปรารถนาที่จะครอบครองตัวเธอ แต่ทว่าเธอเนี่ยกลับไม่ได้รู้สึกกับเขาแบบนั้นครับ และในที่สุดเนี่ยเขาก็ได้เผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่อาจจะเชื่อ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Door to the Night รักหลอนซ่อนเร้น หนังเนี่ยก็เริ่มมาที่ยอนฮวานะครับ ซึ่งก็คือนางเอกของเรื่องนี้ เธอได้แต่งตัวไว้ทุกข์ในงานศพของชายแก่คนหนึ่ง แล้วเธอก็ได้พบกับนักข่าวจอมขุดคุย ที่ได้เข้ามาถามกับเธอนะครับว่าเธอเนี่ยไม่ใช่คนในครอบครัว แต่ทำไมต้องแต่งชุดไว้ทุกข์ เหมือนมีบางอย่างที่เขากำลังสงสัยเกี่ยวกับตัวเธอ และเขาเนี่ยก็ได้รู้นะครับว่าผู้ตายป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย ซึ่งมีชีวิตอยู่ได้ถึง หก เดือน แต่ว่าการตายของเขาเนี่ยไม่ได้เกิดจากโรคมะเร็งครับ เมื่อได้ยินดังนั้นเนี่ยนักข่าวก็อดไม่ได้ที่จะขุดคุยเรื่องนี้ต่อ จากนั้นเนี่ยนักข่าวคนนั้นก็มาที่บ้านของยอนฮวาครับ ซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่ที่ได้รับมรดกมาจากชายแก่ที่เสียชีวิตไป นักข่าวก็เลยแนะนำตัวครับ แล้วก็ขอสัมภาษณ์เรื่องราวของเธอ เพื่อจะไปลงนิตยสาร แถมยังพูดเหน็บแนมเธอราวกับว่าเธอเนี่ยได้ใช้ตัวเข้าแลกเพื่อให้ได้ทรัพย์สมบัติมา จากนั้นเนี่ยหนังก็ตัดเล่าย้อนไปถึงเรื่องราวหนึ่งปีก่อนหน้านี้ครับ ตอนที่ยอนฮวาเนี่ยมาสมัครงานวันแรก ชายแก่ก็บอกนะครับว่างานของเธอเนี่ยจะต้องคอยเช็ดอุจจาระแล้วก็ปัสสาวะไม่ให้มีแผลกดทับ แล้วก็ต้องอาบน้ำให้เขาอย่างน้อยวันละสองครั้งต่อวันด้วย ยอนฮวาเนี่ยเธอก็รีบตอบทันทีครับว่าฉันเนี่ยทำไม่ได้หรอกที่ฉันมาเนี่ยก็เพราะว่าคุณพ่อของฉันขอร้องให้มา แต่ว่าชายแก่ก็บอกอีกนะครับว่ามันเป็นเงื่อนไขในสัญญา ถ้าเธอไม่ทำเนี่ยเธอจะไม่ได้รับเงินแม้แต่บาทเดียว ซึ่งเธอก็จำใจตอบตกลงไปครับ จากนั้นเนี่ยเธอก็คอยดูแลทำอาหารเพื่อสุขภาพให้ทาน แต่เขาก็ไม่ชอบอาหารที่เธอทำครับ และก็ไม่พอใจถึงขั้นที่ปัดจานข้าวเนี่ยตกแตกกระจัดกระจายไปหมดเลย จากนั้นเนี่ยไม่ว่าเขาจะใช้ให้เธอทำอะไรนะครับ เธอก็ทำทุกอย่าง แม้แต่ตอนดึกดื่นค่ำคืนเนี่ยเขาเรียกเธอ เธอเผลอหลับไป เขาก็เอาน้ำสาดใส่เธอ พร้อมกับด่าใส่เธออีกต่างหาก ซึ่งเธอเนี่ยก็ยอมอดทนนะครับ และเธอก็ยังทำหน้าที่ของเธอต่อไป ทั้งอาบน้ำขัดถูตัว แต่ชายแก่เนี่ยก็ยังดูไม่พอใจเธอสักที แม้แต่ตอนที่ไปงานเลี้ยงสังสรรค์เธอก็ต้องตามไปดูแลรับใช้ จนเพื่อนๆของชายแก่เนี่ยแซวนะครับว่าเขาเนี่ยดูหน้าตาสดชื่นขึ้นเยอะเลย เพราะว่ามีเด็กสาวมาคอยดูแลนี่เอง ต่อมาเพื่อนๆของชายแก่เนี่ยก็ขอให้เธอขึ้นไปร้องเพลงให้ฟังครับ ซึ่งเธอก็ตอบตกลง และมันก็ไม่ผิดหวังครับ เธอเนี่ยร้องเพลงได้อย่างไพเราะแล้วก็สะกดทุกคนในงานได้อย่างอยู่หมัด และก็เป็นเพลงที่ชายแก่เนี่ยรู้จักดีซะด้วย จากนั้นเนี่ยเธอก็ขับรถพาชายแก่กลับบ้าน และเขาก็ถามกับเธอนะครับว่าเธอเนี่ยร้องเพลงนี้ได้ยังไง ยอนฮวาเธอก็ตอบไปนะครับว่าคนรักของฉันเป็นคนสอนเธอ แล้วตอนนี้เขาก็ได้จากโลกนี้ไปแล้ว เช้าวันต่อมาระหว่างที่ยอนฮวาเนี่ยกำลังตัดเล็บให้กับชายแก่นะครับ เขาก็รำพึงรำพันขึ้นมาว่าอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อแต่สังขารเนี่ยก็ไม่เป็นใจ เมื่ออาการป่วยของเขานั้นเริ่มรุนแรงขึ้น มะเร็งก็ลุกลามขึ้นจนแทบจะทนไม่ไหว ยอนฮวาเนี่ยก็มาเคาะประตูเรียกเขาเพื่อจะพาไปออกกำลังกายแต่เขาเนี่ยก็ปกปิดไม่ให้เธอรู้นะครับเขาเนี่ยได้สั่งให้เธอไปรีดผ้าแทนแล้วก็ชวนเธอไปที่สตูดิโอถ่ายรูปเมื่อเธอไปเห็นรูปเนี่ยก็มีสีหน้าที่แตกตื่นแล้วก็ตกใจอย่างมากเมื่อในรูปนั้นเนี่ยคือรูปที่เอาไว้ตั้งหน้าศพเธอก็เลยรีบกลับไปที่บ้านทันทีเมื่อไปถึงเนี่ยก็พบว่าชายแก่กำลังจะจบชีวิตตัวเองด้วยการผูกคอครับเธอเนี่ยก็เลยโผล่เข้าไปก่อนแล้วก็รีบช่วยเขาลงมาแล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยชอบคุณนะแล้วก็จับเขานอนบนโซฟาจากนั้นเนี่ยก็ป้อนน้ำให้เขาอย่างนุ่มนวลโดยใช้ปากของเธอเองครับพร้อมกับบอกกับชายแก่อีกด้วยนะครับว่าอย่าตายเลยนะเราเนี่ยจะอยู่ด้วยกันอย่าทิ้งฉันไปไหนหลังจากนั้นเนี่ยชายแก่เขาก็เลยอยากจะมีชีวิตต่อครับแล้วก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งทั้งคู่ได้พากันออกไปเที่ยวเล่นหาของกินและเมื่อทั้งคู่ได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยก็มีข่าวดีด้วยนะครับหมอเนี่ยได้บอกว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยหยุดการเจริญเติบโตแล้วนั่นหมายความว่าเขาจะมีชีวิตได้นานกว่าหกเดือนเขาก็เลยยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นมาทันทีต่อมาในระหว่างกลับบ้านเนี่ยเขาก็พยายามจะจับมือยอนฮวาระหว่างที่เธอขับรถนะครับแต่เธอเนี่ยก็รีบดึงมือออกแล้ววันต่อมาเนี่ยเขาก็ชวนเธอไปกินปลาดิบแล้วก็จิบโซจูไป สองสาม แก้วเขาได้กินอย่างอร็ดอร่อยเลยครับแต่ว่ายอนฮวาเนี่ยก็ได้ห้ามเอาไว้เพราะกลัวว่าอาการจะแย่ลงซึ่งมันก็ทำให้เขาไม่พอใจเอามากๆและหลังจากที่พากันกลับบ้านเนี่ยชายแก่ก็พยายามจะปล้ำเธอครับเธอเนี่ยก็พยายามดิ้นรนนะครับแล้วก็ถามว่าคุณเนี่ยต้องการฉันไว้เพื่อระบายอารมณ์แค่นี้เหรอชายแก่ก็เลยหยุดครับและจากนั้นเนี่ยเธอก็บอกนะครับว่าที่เขาเป็นแบบนี้มันเป็นความผิดของเธอเองที่ปล่อยให้เขากินเหล้าต่อไปเนี่ยเธอจะดูแลเขาให้ดีกว่านี้แล้วก็รีบวิ่งกลับเข้าห้องทันทีซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เพราะว่าฤทธิ์เหล้าหรอกครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยชายแก่ได้หลงรักแล้วก็มีความต้องการในตัวเธอเข้าให้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มแอบมองเธอนะครับเวลาที่เธอเนี่ยก้มเก็บข้าวของแต่ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะตั้งใจทำให้เขามองด้วยและเมื่อเธอกลับมาที่ห้องเนี่ยเธอก็นั่งมองแก้วชาอยู่หลายใบครับแล้วก็ร้องไห้รำพึงรำพันว่าฉันไม่ควรทำแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าทำยังไงได้ล่ะใจของฉันเนี่ยมันหยุดไม่ได้แล้วทำไมล่ะเป็นฉันไม่ได้เหรอแล้วเธอเนี่ยก็ร้องไห้อยู่อย่างนั้นครับและในคืนหนึ่งเนี่ยในขณะที่ชายแก่ปวดท้องแล้วก็มาเคาะเรียกเธออยู่หน้าห้องจากนั้นเขาก็ทรุดลงไปนั่งกับพื้นพร้อมกับบอกเธอนะครับว่าเขาเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานแล้วเพราะอาการปวดอย่างหนักยอนฮวาที่อยู่ในห้องเนี่ยก็เหมือนจะคิดอะไรบางอย่างได้ครับเธอเนี่ยตัดสินใจเปลี่ยนชุดเป็นกางเกงขาสั้นแล้วก็สวมเสื้อรัดรูปออกมาช่วยเหลือเขาแต่เขาเนี่ยก็ได้ไล่ให้เธอไปจากที่นี่พร้อมกับจะให้เงินก้อนหนึ่งด้วยแต่เธอเนี่ยก็ยังช่วยพยุงเขาไปบนเตียงแล้วก็นอนบนตักเธอพร้อมกับป้อนยาให้หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็พาเขาไปอาบน้ำครับซึ่งเธอเนี่ยก็ได้เข้าไปอาบน้ำด้วยกันกับเขาหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็มากินขนมบนโซฟากับเขาและเขาเนี่ยก็ยังแอบเอามือมาสัมผัสที่ขาของเธอซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่พอใจแล้วก็รีบลุกเข้าไปนอนจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาที่นักข่าวนะครับเขาเนี่ยไม่ลดละที่จะสืบประวัติของยอนฮวาจนได้รู้นะครับว่ายอนฮวาเนี่ยเป็นคนที่ขยันขันแข็งกลางวันเนี่ยเรียนหนังสือกลางคืนก็ทำงานในร้านคาราโอเกะและเธอเนี่ยก็ยังเคยมีคนรักด้วยแต่เธอเนี่ยก็เลิกทำงานนี้ไปหลังจากที่คนรักของเธอได้เสียชีวิตลงนักข่าวเนี่ยได้มาหาเธอที่บ้านอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ให้เธอเนี่ยช่วยเล่ารายละเอียดให้ฟัง เธอเนี่ยก็ชวนเขาดื่มเหล้าแล้วก็ยังทำอาหารดีๆให้กิน เขาเนี่ยดื่มเหล้านะครับแล้วก็สงสัยว่าเธอเนี่ยเอาเหล้านี้ให้ชายแก่ดื่มหรือเปล่า แล้วเธอก็ได้บอกนะครับว่ายังมีเรื่องราวอีกมากมายที่ยังปิดบังอยู่ ให้คุณเนี่ยลองไปสืบสวนหาดู แล้วเธอเนี่ยก็ยอมเล่าเรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับอดีตของเธอให้ฟังนะครับว่าเธอเนี่ยเจอกับแฟนในร้านคาราโอเกะ เธอเนี่ยเมาและเขาก็เป็นคนสุภาพมาก เป็นห่วงเป็นใยเธอและก็ยังร้องเพลงให้เธอฟังอีกด้วย หลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวก็เมาหลับไปครับ แล้วเขาก็ได้ตื่นขึ้นมา ได้ยินเสียงน้ำในห้องน้ำเขาได้เปิดประตูดูครับก็พบว่าเธอเนี่ยกำลังร้องไห้เสียใจ เธอเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้ทำ เธอไม่ได้ฆ่าใคร เธอมาบ้านหลังนี้เพราะว่าอยากจะช่วยเหลือชายแก่เท่านั้น แล้วทั้งคู่เนี่ยก็จูบกันในห้องน้ำเฉยเลยครับ และสุดท้ายเนี่ยก็พากันมาโบ๊ะบ๊ะกันบนเตียงซะอย่างนั้น จากนั้นในตอนเช้าเนี่ยนักข่าวก็ได้เห็นภาพลูกชายของชายแก่ในหนังสือครับ เขาก็เลยนึกขึ้นมาได้ทันทีครับว่าวันงานศพลูกชายของชายแก่เนี่ยเขาเห็นผู้หญิงนั่งร้องไห้อยู่ที่หน้างาน ตอนนี้นักข่าวก็รู้แล้วนะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยคนรักของยอนฮวาก็คือลูกชายของชายแก่นั่นเอง จากนั้นเนี่ยภาพก็ได้ตัดย้อนไปในฉากที่ลูกชายทะเลาะกับพ่อครับ เรื่องที่เขาเนี่ยคบกับยอนฮวา ผู้หญิงที่มีแต่ตัวไร้อนาคต และพ่อเขาเนี่ยก็ไล่เขาออกจากบ้านครับ และเขาก็ยังมาเจอเรื่องราวเลวร้ายอีก เมื่อมาเฟียเนี่ยผลัดกันลุมโทรมยอนฮวาต่อหน้าต่อตาเขาในห้องคาราโอเกะ เขาเนี่ยได้ร้องไห้แล้วก็ร้องขอให้พวกนั้นหยุดนะครับ แล้วก็ขอโทษเธอ และเหตุการณ์นั้นเองครับมันทำให้เขาเนี่ยสติแตกกินเหล้าจนเมาแอ และขณะที่เดินข้ามถนนเนี่ยเขาก็โดนรถชนจนเสียชีวิตในวันนั้น ต่อมาหลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวก็ไปสืบเรื่องของยอนฮวาจากเพื่อนของเธอที่ร้านคาราโอเกะครับ จนได้รู้ความจริงนะครับว่าแก๊งมาเฟียพวกนั้นก็คือคนที่พ่อของแฟนเธอเนี่ยส่งมาทำร้ายยอนฮวาเพื่อให้ลูกชายเนี่ยเลิกยุ่งกับเธอสักที แต่มันก็กลับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นครับ เมื่อลูกชายของเขาเนี่ยต้องจากไปด้วยอุบัติเหตุ หลังจากที่แฟนเธอตายเนี่ยยอนฮวาก็ย้ายไปอยู่ปูซานครับ ใช้ชีวิตกับเศรษฐีแก่คนหนึ่งซึ่งก็คือชายแก่พ่อของแฟนเธอนั่นเอง จากนั้นเนี่ยนักข่าวก็กลับมาหาเธออีกครั้งครับ แล้วก็ได้เจอสมุนไพรชนิดหนึ่งหน้าบ้านของเธอ เขาก็เลยเอาไปตรวจดู แล้วก็พบว่าสมุนไพรชนิดนี้จะออกฤทธิ์เมื่อใส่ไปในเหล้าหรือว่าชา มันมีสรรพคุณคล้ายกับยากระตุ้นความต้องการของผู้ชายครับ มันก็เลยทำให้ชายแก่เนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง โกนหนวด โกนเครา แล้วก็สนใจยอนฮวาเยี่ยงหญิงสาว บวกกับเธอเนี่ยพยายามแต่งตัวยั่วยวนเขาด้วย เขาเนี่ยก็เลยเอาแหวนเพชรมาสวมให้กับเธอครับ เอาอกเอาใจเธอหาข้าวหาปลาให้กิน จากนั้นเนี่ยเธอก็แต่งตัวสวยๆออกจากบ้านไปแล้วก็ทิ้งเขาไว้ที่บ้าน เขาเนี่ยได้มานั่งคอยเธอที่หน้าบ้าน แต่เธอเนี่ยก็ไม่กลับมาสักที จนเขาเนี่ยไปอาเจียนอยู่ในชักโครก เธอเนี่ยกลับมาพอดีครับ ก็เลยมาพยุงเขาออกจากห้องน้ำ แล้วเขาก็สารภาพกับเธอนะครับว่าเขาเนี่ยชอบเธอ อย่าไปจากเขา ขอให้อยู่กับเขา เขาขอร้อง ซึ่งเธอก็บอกนะครับว่าเธอไม่อยากอยู่ เขาก็เลยเสนอบ้านเสนอเงินบำนาญทั้งหมดให้กับเธอครับ แต่เธอเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เธอไม่ต้องการแล้ว แล้วเธอเนี่ยก็เรียกเขาว่าคุณพ่อ แล้วก็ถามต่อนะครับว่าเข้าใจหรือยังคะคุณพ่อ ชายแก่ก็ตกใจครับแล้วก็ทรุดลงไปกับพื้นเขาเนี่ยจำได้แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยเคยคุยโทรศัพท์กับเธอแล้วก็พูดกับเธอนะครับว่าไม่อยากให้ลูกชายเนี่ยมาเสียอนาคตกับคนอย่างเธอและก็ให้เธอเนี่ยทำงานในแบบที่เธอถนัดก็คือการนั่งดื่มเหล้าแล้วก็ขายรอยยิ้มไปเรื่อยๆเขาเนี่ยก็ได้นั่งมองหน้าเธอครับแล้วเธอเนี่ยก็ย้ำอีกนะครับว่าจำได้แล้วใช่ไหมฉันดื่มเหล้าแล้วก็ขายรอยยิ้มเก่งขนาดไหนเป็นยังไงบ้างล่ะคะแล้ววันรุ่งขึ้นครับชายแก่ก็มาเรียกให้เธอเนี่ยไปอาบน้ำให้แล้วก็ขอโทษเธอพร้อมกับขอบคุณเธออีกครั้งที่อาบน้ำให้เขาแล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองครับซึ่งเธอเนี่ยก็ร้องไห้เสียใจไม่น้อยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มาหาเธอในฝันเขาเนี่ยยอมรับในตัวเธอแล้วพร้อมกับบอกลาเธอเป็นครั้งสุดท้ายและในฝันของเธอเนี่ยเขาก็จากไปพร้อมกับเด็กผู้ชายตัวน้อยๆคนหนึ่งครับซึ่งเด็กคนนั้นเนี่ยก็คือลูกชายของเขาเองแล้วหนังเนี่ยก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ถือว่าเป็นหนังดราม่าเกาหลีที่มีพล็อตเรื่องที่สนุกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวครับใครที่ชอบหนังแนวนี้และยังไม่เคยดูผมแนะนำเลยนะครับว่าไปหาดูแบบเต็มเรื่องแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดติดตามกดแชร์และขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ